เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยว มาบุกหลังบ้านกันครับ มาบุกทีมล้างรถนะครับ เดี๋ยวมาบุกทีมล้างรถของเรานะครับ ทีมล้างรถของ Ae Autocar ดูนะครับ ว่ารถเราหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากลงจากเทรลเลอร์มาแล้วเรา ทำอะไรกันบ้างนะครับ หรือว่าเริ่มจากตรงไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮียพาไปดูเลยลำแรกนะครับ เมื่อวานนะครับ Raptor ที่ลงมา เดี๋ยวพาไปดู Raptor นะครับ ดู มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้จ้ะ Raptor นะครับ หลังจากลงมาแล้วมาดู คันนี้เดิมทีก็เป็นสีน้ำเงินอยู่แล้ว สวยๆนะครับ นี่ครับเราก็ จะล้างนะครับ ก็จะล้างเก็บรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็คือ ถ้าตรงไหนมันแดงเราก็จะเก็บรายละเอียดให้นะครับนี่ Raptor เดิมๆก็จะประมาณนี้ต้องดู นี่ครับโช้คก็จะได้เป็นโช้ค Fox นะครับ ที่แพงนะครับ ที่เขาบอกว่า Raptor ที่มันแพงก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าออปชั่นเขาค่อนข้างสูงนะครับโช้คได้เป็น Fox สี่ต้นนะครับ อันนี้เราล้างให้แล้วล้างแล้วเก็บรายละเอียดให้แล้วก็จะดำประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เก็บแบบ สาดไปทั่วมั่วไปหมดนะครับ ดูทุกอย่างหัวน็อต ยังขาวเหมือนเดิมสติกเกอร์อยู่เหมือนเดิมสติกเกอร์อาร์มอะไรนี้ยังอยู่เหมือนเดิมหมดนะครับ คือเก็บแบบสวยๆเดิมๆนะครับ มาดู รถคันนี้ปกติมาก็เดิมๆอยู่แล้ว แต่ว่ารถมีรูมาบ้างก็อาจจะมีแดงบ้างนะครับนี่มาดูข้างหน้า นี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโช้ค Fox เหมือนเดิม Raptor นะครับ ก็ปีกนกนะครับ มันเป็นปีกนกมีเนียมนะครับ ล่างบนเนี่ยเป็นปีกนกมีเนียมหมดเลยนะชิ้นนี้เป็นมีเนียมชิ้นล่างเป็นมีเนียมครับ เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ล้อ ก็ไม่ต้องสืบนะครับ ล้อก็จะพลิกล้างให้หมดนะครับโอ้ น้ำหนักดีมาก เห็นไหมนอกในเราก็จะล้างให้หมดเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับรถเอามานะครับ เรียกว่า 90%นะครับ ต้องถอดล้างทุกคันนะครับ ยกเว้นแต่ว่า คันที่มันใหม่จริงๆนะครับ ที่เป็นไมล์หมื่นโล20,000โลพวกนี้เราก็จะไม่ได้รื้อพวกนี้ล้างนะครับ แต่รถที่ใช้มาหลายๆหมื่นโลแล้ว เราก็จะล้างทำความสะอาดให้นะครับ ประมาณนี้ นี่ดูนะครับ เลี่ยมนะครับ เลี่ยมหมดนะครับอันนี้ Raptor คันสีน้ำเงินนะครับ ใครจะซื้อนะครับ บอกได้เลย รับประกันไม่มีชนและรถไม่เคยเล่นนะครับ คือไม่เคยเอาไปเล่น หนักๆนะครับ ทุกอย่างสวยเดิมช่วงล่างแน่นหมดทุกชิ้นนะครับ อันนี้เช็คให้แล้วนะครับ แล้วก็ล้างให้แล้วเลี่ยมกิ๊บแบบนี้เลย นะครับ นี่นะครับ ดู เลี่ยมทุกมุมนะครับ สติกเกอร์อะไรนี้เราจะเน้นไว้อยู่เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีโดนสีนะครับ หัวนงหัวน็อตเราจะ เก็บไว้เดิมๆสวยๆสายพวกสายอะไรพวกนี้จะให้อยู่ในเดิมๆหมดเลยลองมาดู พวกสายเสยอะไรพวกนี้พวกบาร์โค้ดบาร์อะไรเงี้ยเราจะเอาไว้เดิมๆสวยๆนะครับสำหรับรถที่เก็บรายละเอียดนะครับ ของที่นี่นะครับ เราก็จะเก็บรายละเอียดมานี้นี่คันนี้ก็มาพร้อมกันก็กำลัง รื้อกำลังล้างทำอยู่นะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่เดี๋ยว120 นี่ครับหัวหน้าทีมล้างเรา ดูล้างด้วยความ ขันแข็งครับ เป็นไงบ้างครับพี่บีวันนี้ ฮ่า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 นี่เป็นไง ฮ่าฮ่านี่มันสวยหรือว่ามันอะไรฮ่าฮ่าสวย เหงื่อแตกครับพี่บีบอกเหงื่อแตกพี่บีเข้ากล้องเหงื่อแตกเลยนะครับวันนี้ นี่ครับหัวหน้าทีมล้างหัวหน้าทีมล้างครับ เสร็จจากแรปเตอร์นะครับเสร็จจากแรปเตอร์เสร็จจากแรปเตอร์คันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับคันนี้เพิ่งจะถอดล้อนะครับแล้วก็กำลังจะล้างนะครับดู นี่นะครับ ก็ ฉีดออกมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูแห้งนะครับถ้าแห้งมาแล้วตรงไหนไม่สวยนะครับเดี๋ยวจะเก็บให้อีกทีนะครับทีมงานเราเก็บให้นะครับแต่ต้องรอแห้งก่อนเพราะตอนนี้เพิ่งจะฉีดเพิ่งจะล้างนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ คันนี้ปี 2019 ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่ ล้อก็จะล้างประมาณนี้ สวยๆเลยนะครับ ล้างแล้วสวยเลย ไม่ต้องทำอะไรนะครับคันนี้เพราะว่า รถค่อนข้างที่จะเลี่ยมอยู่แล้วนะครับแต่ถึงยังไงนะครับรถที่มาถึงเรานะครับโดยมากแล้วนะครับ 90% นะครับก็ต้องมาถอดล้างถอดเช็ครายละเอียดให้อีกทีอย่างนี้อยู่แล้วนะครับส่วนภายในต้องทำให้เกือบทุกคันอยู่แล้วนะครับเพราะภายในโดยมากก็ จะเลอะนะครับแต่ถ้ามีฝุ่นเยอะเราก็ถึงขนาดต้องรื้อพรมนะครับแต่ถ้าไม่เยอะเราก็อาจจะแค่ดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ซักเบาะแค่นั้นนะครับถ้าอันรุ่นที่เป็นเบาะผ้านะครับแต่ส่วนรุ่นที่เป็นเบาะหนังก็ไม่ต้องซักนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ TikTok ฝากไว้ด้วย Ae Autocar กดติดตามให้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ